อาตมานี่เคยสังเกตตอนเด็กๆถ้าอาตมาชอบใครอาตมาจะสังเกตนั่นเขาเป็นครูอาตมาโดยเขาไม่รู้จัก เขาพูดอย่างไรเขากินอย่างไรเขาไปอย่างไรเขาเดินอย่างไรสังเกตสิ ท่านผู้นี้ท่านเดินไปอย่างไรอาตมานี่เฝ้าสังเกตแม้กระทั่งกิน สมัยก่อนอาตมาไปหาอาจารย์พุทธทาส เลื่อมใสท่านได้อ่านหนังสือเมื่อตนเองอ่านพระไตรปิฎกมาเกือบ10 ปี แต่ไม่ค่อยอ่านตำรับตำราที่คนอื่นเขียน พออ่านหนังสือที่พระอื่นเขียนเรื่อง อานิสงส์อันโน้นอานิสงส์นี้อ่านแล้วบางทีมันเอียน บางทีก็ มันประจบประแจงเกิน เราก็ไม่ชอบที่ไม่ชอบวันหนึ่งได้อ่านหนังสือท่านอาจารย์พุทธทาส รู้สึกพอใจอยากจะรู้อยากจะเห็นท่านนั้นท่านเป็นภาวนิโย ยังไม่เคยเห็นก็ฝันเห็น ฝันเห็นพุทธทาส ในที่สุดอาตมาก็ คิดว่าวันหนึ่งจะต้องไป และอาตมามีนิสัยอันหนึ่งคือสิ่งที่ไม่อ่อนซอน คือเครื่องรางของขลัง วันหนึ่งไปที่วัดหนึ่งในจังหวัดสกลนครนี่แหละที่ดังมากเลยล่ะในประเทศไทย ต้องการจะไปถามปัญหาธรรมะเรากำลังสนใจเราเปลี่ยนจากคริสตศาสนามาถือพุทธไปถามไม่ได้เรื่องท่านไม่ตอบ ท่านไม่ตอบ รู้สึกท่านจะแสดงอารมณ์ให้เห็นอีกด้วยว่าท่านไม่พอใจ พอดีคนเขาเจอคนทางกรุงเทพเยอะสุดท้ายท่านก็แจกเหรียญ แจกให้ทุกคนที่นี้อาตมาก็ไปนั่งอยู่ตรงนั้นถ้าไม่แจกก็ดูกระไรอยู่ท่านก็แจกให้ อาตมาเดินออกมานอกวัดก็เอาให้คนอื่น ถามตนเองว่าเราได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย ตนเองกับชอบสิ่งที่มีเหตุมีผล มีสติปัญญาที่สามารถจัดการกับชีวิตของเราด้วยมือของเราเองตามหลักธรรมของพุทธศาสนา พอได้อ่านหนังสือของท่านอาจารย์พุทธทาส เริ่มอ่านในเรื่องบทความต่างๆพอใจ อยากพบอยากเห็นจนฝัน วันหนึ่งอาตมาก็ไปสวนโมก ไปเห็นท่านนั่งอยู่ง่ายๆกุฏิหลังน้อยๆใต้ต้นกระท้อน เขาว่าเป็นส้วมเก่า ท่านนั่งอยู่ง่ายๆชีวิตของท่านเรียบง่ายไม่ใหญ่ไม่โตไม่มีวัตถุ ง่ายๆนั่งอยู่เหมือนหลักเหมือนตอไปกราบท่านถามมาจากไหนมาจากสกลนครโทษกันไปกันมาช่วงนั้นคนยังไม่มากในสวนโมกอาตมาก็ยังเป็นหนุ่มๆท่านก็เรียกพระ ที่อยู่ใกล้ชิดมาเอากุญแจไปเปิดห้องให้นอน ก็ไปอยู่กุฏิหนึ่งก็เลยบอกท่านว่า ทำไมต้องมีกุญแจด้วยหรือหลวงพ่อท่านบอกว่าขโมยมีเนาะ เดี๋ยวเขาขโมยของใส่กลอนให้ดีๆใส่กุญแจจะไปไหนมาไหน อาตมาไปอยู่นั้นสังเกต ดูตั้งแต่หัวยันตีนเท่าท่านอยู่อย่างไร ท่านกินอย่างไรอาหารของท่านเวลาท่านเดินท่านเดินไปอย่างไรเวลาท่านพูดท่านจาท่านทำอย่างไร มันเกิดความพอใจนะท่านเป็นครูเราแล้ว โดยเราก็ไม่ต้องสมัครท่านก็ไม่ต้อง บอกว่าเป็นครูเป็นศิษย์แต่ตอนนี้ท่านเป็นผามนิโยก็สังเกต อยู่ง่ายๆอย่างนี้ไม่มีอะไรพิเศษ ก็เป็นพระธรรมดาธรรมดาในความธรรมดาธรรมดานี่แหละมันไม่ธรรมดา ในความที่ว่าไม่ธรรมดานี่แหละแต่มันก็คือธรรมดาธรรมดาที่สุด เรียบง่ายสอดคล้องกลมกลืนกับธรรมชาติหลังจากนั้นก็อ่านหนังสือท่านมาตลอด